สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปยูฟูอินกันค่ะ ก็เดี๋ยวขอรีบไปขึ้นรถก่อนนะคะ ค่อนข้างสายแล้ววันนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รถไฟที่เรานั่งนะคะ เป็นรถไฟขบวนยูฟุหนึ่งค่ะ ซึ่งมี สอง ตู้เท่านั้นก็คือตู้หนึ่งและตู้สองนะคะ อันนี้เราจองมาเมื่อวานนะคะ ที่สถานีฮากาตะ ก็จะมีการ reserve ที่นั่งไว้แล้วเรียบร้อย ใช้เวลาการเดินทางทั้งหมด สอง ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ออกรอบ เจ็ดโมงสี่สิบสาม ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่นี่ยูฟูอิน วิวข้างหลังอันนี้คือแบบสวยมากนะคะ เดินออกจากสถานีมาก็คือเจอวิวนี้เลย ตามมาได้เลยค่ะ ตั้งแต่เดินมานี่ยังไม่ค่อยมีร้านเปิดเลยนะ
เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็เจอร้านของกินแล้วค่ะ เรามาสั่งอะไรกินแก้หิวกันก่อนดีกว่าค่ะ
อันนี้ก็ได้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอฟต์ครีมนะคะ ราคา สี่ร้อย เยน อืม อันนี้อร่อยมากเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นนี่คอเกตนะคะ น่าจะเป็นเนื้อนะคะ ข้างในแบบเนื้อทอดชุบเกล็ดขนมปังนะ อืม อันนี้รองท้องได้ดีมาก แต่ก็ ก็ยังเฉยๆอยู่ แต่ว่าอันนี้แนะนำอร่อยมากเลย
แล้วก็ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านมิวไม่แน่ใจว่าอ่านแบบนี้หรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยพุดดิ้งอร่อยมากๆเลย แล้วก็คนต่อแถวเยอะมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ว่าอร่อยจริงๆหรือเปล่า แล้วก็ร้านนี้มีสาขาที่ประเทศไทยด้วยนะคะ แต่เราอ่ะไม่เคยกินเลย เดี๋ยวเรามาลองกินที่นี่ด้วยกันนะคะ
อันนี้นะคะก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วมีสองอัน อันนี้เป็นอ่าอ่านว่า แคสคูเช่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพุดดิ้งนะแบบเย็น อันนี้แบบร้อน เดี๋ยวเรามาชิม อันนี้ก่อน อุ้ย มันนุ่มมาก ดูมันนุ่มมาก อืม อร่อยอ่ะ มันนุ่มๆแบบว่ารสแบบหวานๆออกหวานๆอร่อยมาก แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นพุดดิ้งนะจ๊ะ พุดดิ้งก็จะเย็นๆเย็นมือหน่อย อืม พุดดิ้งก็อร่อย มันจะแบบว่า ออกรสหวานๆ แต่ถ้าให้เลือกนะ ขอบอกเลยนะว่า อันนี้ต้องกินอันนี้ อันนี้ร้านเป็น อืม น่าจะเป็นราเมงนะคะ ก็จะเป็นแบบ ราเมงเป็ดกับราเมงไก่ อันนี้ก็ไม่ได้กินเหมือนกัน โอ้ยแถวนี้ตลอดทางนี่คือแบบว่า ของกินเยอะมากเลยนะทุกคนนะ ประมาณสิบโมงครึ่งเนี่ยร้านอาหารก็เริ่มเปิดละ อันนี้ก็เป็นคาเฟ่ชิบะนะคะ นี่ดูดิน่ารักมาก เฮ้ยร้านนี้อยากกินมันคือกุ้ง เฮ้ยดูดิมีหลายอันเลย น่ากินมาก เอาอะไรดี อันนี้สอง อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง อันนี้ของโปรดเลยเพราะว่ามีไขมันนะจ๊ะ ตอนนี้นะเราก็ได้ อันนี้แล้วนะคะ อันนี้ อันนี้คืออะไร ไอ้ที่เข้ามาตอนแรกนี่เข้ามาเพื่อกุ้งเลยนะ แต่ว่าพอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็คือมีหลายอย่างมาก อันนี้น่าจะเป็นไก่ เป็นหมูสามชั้น แล้วก็เป็นกุ้งนะคะ ก็เดี๋ยวเรากินกุ้งก่อน ชริง นี่เป็นแบบนี้ แบบย่างกำลังสุกกำลังดีเลย อันนี้มันน่าจะกินได้ทั้งตัวเนาะ เดี๋ยวกินหัวมันก่อนเลย อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมันไม่ต้องแกะด้วย ดีจังจัง อืมอันนี้ดีอันนี้ดีขนาดยังไม่ได้กินเนื้อได้กินหัว กินอะไรเนี่ย อืม อืมเนื้อดีเนื้อดี อุ้ย อร่อยอยากกินอีกไหม เอาไว้ก่อนกินมันอื่นนะ เยี่ยม อันนี้ก็เป็นหมูหมูสามชั้นย่าง อันนี้ก็ดีแต่เธอทุกคนเข้าใจปะ ฉันกินกุ้งไปแล้วแล้วเหมือนฉันติดใจกุ้งไปแล้วฉันไปกินอย่างอื่นฉันก็รู้สึกเฉยๆ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกินไก่ดู อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะคือแบบก็สั่งมามั่วไปหนังไก่ มันน่าจะเป็นหนังไก่นะนี่ หรือเปล่าเดี๋ยวกินก่อน ใช่มันคือหนังไก่ ถ้าใครชอบกินหนังไก่มันก็คือจะอร่อย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเนื้อไก่ อืม อันนี้ก็อร่อย สรุปว่าอร่อยทุกอย่างแต่ที่ชอบที่สุดก็คือ กุ้ง
เดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะพบกับ ร้านนะคะที่มีเจ้าน้องหมาชิบะนะคะ แล้วก็ยังมีร้านน้องแมวด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึง kinrin lake แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตนะคะ ก็เป็นทะเลสาบคิริน ไม่ใช่คิริน คินริน เฮ้ย มีปลาด้วยดูดิ ไม่รู้ปลาอะไร ไม่รู้ ไม่รู้เรียกว่าปลาอะไร แต่ว่าตัวใหญ่แบบเอกแบบเอกสุดๆ ไปแล้ว ไปแล้ว นู่นนู่น ตรงนี้มีร้านสนุปปี้ด้วยนะคะ นี่ที่ยูฟูอิน น่ารักมาก
โหไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีร้านมิฟฟี่ด้วยค่ะ เจ้ากระต่ายตัวน้อยนะคะ เป็นทั้งร้านคาเฟ่นะ แล้วก็มีของที่ระลึกขายด้วยค่ะ
ตุ๊กตามิฟฟี่ มิฟฟี่เข้าครัว อันนี้คือตะเกียบ เก้าร้อยเก้าสิบ เยนนี่ เป็นรูปมิฟฟี่เลย สำหรับใครที่เป็นสาวกก็ต้องมาจัดต้องมาโดนนะจ๊ะ มีหลากหลายมาก
แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะ นั่นก็คือ Yufuin Floral Village นั่นเองค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นแบบแนวตุ๊กตาเยอะนะ อันนี้แบบบ้านตัวเล็กๆเขาเรียกว่าอะไรเหมือนบ้านฮอบบิทปะเออเป็นบ้านฮอบบิทอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในนี้กัน ไฮ ไฮไฮ ไฮไฮไฮไม่มีคนเลย อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา อันนี้ Tom and Jerry อันนี้ก็จะคือแบบว่าขายของเกี่ยวกับการ์ตูน Tom and Jerry นะ อ๋อ แต่ละบ้านมันจะขายของไม่เหมือนกันนะคะ ก็คืออย่างเช่นนะคะ บ้านหลังนี้นะก็จะเป็นโตโตโร่นี่ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าโตโตโร่นะคะ ก็คือราคาอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ เป็นพวงกุญแจใช่ไหม อ้าว ราคาอยู่ไหนอะ ราคาหาไม่เจอ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อก็ไม่รู้จ่ายตังค์ตรงไหนนะทุกคน น่า น่าจะมีเคาน์เตอร์จ่ายตังค์แหละ แต่ว่า น่าจะต้องหยิบไปแล้วก็ไปจ่ายตังค์ อันนี้เป๋าตังค์ <laughs> เล็กมาก ปริ้ง
เดินไปเดินมานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็หลงรักยูฟูอินไปแล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะทั้งอากาศนะคะ อาหารการกิน วิวภูเขาต่างๆ มันทำให้เราอะอยากกลับมาที่นี่อีกครั้งเลยค่ะ
ตอนนี้มานั่งรอนะคะ อยู่ที่สถานีรถไฟที่ยูฟูอินนะคะ เพื่อจะขึ้นรถไฟยูฟูอินโนโมรินะคะ ที่เราจองเอาไว้นะคะ ก็รอบประมาณบ่ายสามห้าสิบเพื่อกลับไปยังฮากาตะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถไฟนะคะ ว่ารถไฟน่ารักขนาดไหน เพราะว่ารถไฟขบวนนี้จองยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่นั่งจะเต็มตลอดเวลา โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปสำรวจ รถไฟนะคะ
ตรงนี้นะคะจะมีหมวกแล้วก็ชุดนะคะ สามารถให้เด็กๆมาใส่ชุดถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ บนรถไฟนะคะยังมีอาหารแล้วก็ขนมจำหน่ายด้วยค่ะ ใครหิวก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงฮากาตะแล้วเราก็จะมาเดินเล่นนะคะ ที่ห้างคิเตะที่ฮากาตะค่ะ ก็คือจะมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ยังมีร้านค้าต่างๆหลากหลายอีกด้วยค่ะ
อันนี้ชั้นหกนะ ร้านของเล่นเพียบ Hunter x Hunter
ทุกคนคะใครที่ชอบของเล่นแนะนำนะคะว่าห้างเนี้ยคือแบบว่าดีมากน่าสนใจมากๆเลย แต่ว่า
นี
เราอะต้องขอไปกินข้าวก่อนนะ
่ Spy X Family
เพราะว่าอยู่นานเราจะเสียทรัพย์จ้า และสำหรับมื้อเย็นของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือร้านเทปันยากินั่นเอง เป็นร้านกระทะร้อนของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งอยู่ที่ชั้น เก้า เอฟ นะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวไปกินก่อน ถ้าใครชอบคลิปของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหน ฝากติดตามในตอนต่อไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย